สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี โดยการนำของท่านสหกรณ์จังหวัด ท่านสุชาดาเข็มพิทักษ์ พร้อมด้วยบุคลากร ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับหน่วยงานที่ร่วมบูรณาการให้เกิดผลสำเร็จ โดยร่วมกับผู้บริหารและครู ผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน พื้นที่จังหวัดปทุมธานีทั้ง สิบสี่ โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ปทุมธานี และศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่หนึ่ง ทำให้เกิดความร่วมมือที่จะพัฒนาสหกรณ์นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ได้เข้าแนะนำส่งเสริมกิจกรรมออมทรัพย์ เพื่อสร้างวินัยทางการเงินให้แก่นักเรียน รู้จักออม รู้จักใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ นักเรียนได้รู้จักการทำงานร่วมกัน รวมไปถึงการบันทึกบัญชี กิจกรรมส่งเสริมการผลิตและอาชีพ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงตามความเหมาะสมของพื้นที่ ทำให้เกิดการเรียนรู้และการแก้ไขปัญหาร่วมกันและกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาและสวัสดิการ ผ่านการทัศนศึกษางานสหกรณ์ในหน่วยงานต่างๆ ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้จากของจริงและได้เพิ่มทักษะและประสบการณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ได้ลงพื้นที่ให้คำแนะนำส่งเสริมการบันทึกรายงานการประชุมและการบันทึกบัญชี ผ่านการจัดทำโครงการการประกวด ส่งผลให้โรงเรียนได้เข้าใจในการจดบันทึกรายงานการประชุม และการจดบันทึกรายการบัญชีที่ถูกต้อง และสามารถจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องได้อย่างครบถ้วน โดยท่านสหกรณ์จังหวัดได้จัดพิธีมอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ชนะการประกวด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนากิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ทำให้เกิดผลสำเร็จ และความภาคภูมิใจที่ได้เห็นนักเรียน สามารถใช้วิถีสหกรณ์มาเป็นวิถีชีวิต พร้อมที่จะเติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไป